ลั่นทม ผลงานเพลงประกอบซีรีส์ หอมกลิ่นความรัก I Feel You Linger in the Air โดยศิลปินวง ค็อกเทลจากค่ายยีนแลบนับเป็นครั้งแรกที่ได้ทำเพลงประกอบซีรีส์ พร้อมความพิเศษอีกขั้นด้วยการสร้างสรรค์เพลงร่วมกับวงออเคสตรา นำเสนอแก่นของเพลงลั่นทมผ่านการเปรียบเปรยระหว่างความหอมของดอกไม้อย่างดอกลั่นทมกับความเชื่อเรื่องชาติภพอีกหนึ่งความพิเศษของเพลงนี้คือการสอดแทรกดนตรีบำบัด Music Therapy เข้าไปในแต่ละช่วงของเพลงเพื่อสร้างบรรยากาศของห้วงเวลา ความเชื่อเรื่องชาติภพ โดยสมาชิกวงค็อกเทลเผยว่า เพลงลั่นทมถือเป็นการทำเพลงประกอบซีรีส์ครั้งแรกของวงค็อกเทล แต่ละคนทำการบ้านดู pilot trailer และอ่านนิยายเพิ่มเติมเพื่อให้เห็นการดำเนินไปของเนื้อเรื่อง พวกเราหวังว่าเพลงลั่นทมจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่มั่นคงในความรักของตัวละครผ่านโฮวงเวลาและเราก็หวังว่าเพลงนี้จะช่วยให้แฟนๆทุกคนรับชมซีรีส์ได้อย่างมีอรรถรสมากยิ่งขึ้นครับ ติดตามความรักที่เหนือกาลเวลาได้ในซีรีส์หอมกลิ่นความรัก I Feel You Linger in the Air ทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และทางแอปพลิเคชัน วาย โอ ยู เค ยู International